โหตัวใหญ่มากๆเลยเฮ้ย ไปเร็วมันมาจากล้อแมคโครเนี่ย โอ้ย ตอดนี่หว่า โอ้โห ป๊าป๊าเอารถกระบะน้องภพเอารถจักรยานแข่งกัน3 2 1ไป ไปแล้วไปแล้ว ป๊าป๊าตามไม่ทันแล้ว โอ้ยมีต่อให้ต่อให้ ทางมันขรุขระเนี่ยดูดิกึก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  ใครไปถึงรถแมคโครก่อนกันคนนั้นชนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยมีเส ป๊าจะชนะแล้วเหรอ ไม่มีทางอ่ะ น้องภพนำครับน้องภพนำ แม่นี่แหละจะแพ้วิ่งไม่ทัน ดูสิดูสิใครจะถึงก่อน ทิ้งห่างทิ้งห่าง โอ้โห ในที่สุดน้องภพก็ถึงแมคโครก่อนเย้ น้องภพชนะเลย รถกระบะสู้ไม่ได้เลยน้องภพ โอ้โหเห็นไหม เก่งมาก แม่ก็สู้ไม่ไหวเลยเนี่ยเหนื่อยเลย <laughs> อันนี้มีกองดินอยู่ข้างหน้ารถแมคโครด้วยนะไปแล้วเห็นกองดงกองดินจะไปใช่ไหมจะวิบากอีกแล้วเหรอลูก เฮ้ยนั่นไดโนเสาร์นี่นะโอ้โหตัวใหญ่มากๆเลยเฮ้ย ไปเร็วไปเร็ว วิ่งไปหลบที่แมคโครกันไหม โอ้ยโอ้ย ตดนี่หว่า ตดดังอย่างนี้เดี๋ยวไดโนเสาร์ก็ได้ยินหมดหรอกป๊าป๊านี่ไปแอบตรงนู้นแอบตรงนู้น เหม็นตดใช่ไหมลูกเมื่อกี้ไม่ไหวเลยใช่ไหมต้องเปลี่ยนล้อเนาะ <laughs> แล้วเหรอ เออไปแล้ว ฮะ มันเอางูไปด้วยเหรอ แอบไดโนเสาร์ใช่ไหมลูกโอ้อยู่ตรงนี้ก็น่าจะปลอดภัยเนาะป๊าป๊าเนาะนี่มองซ้ายมองขวาก่อน ไม่มีแล้วล่ะเอ๊ะ แต่แม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเนี่ยป๊าเนี่ย ได้ยินเสียงเหมือน เฮ้ยอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ป่ะเนี่ยเสียงมันมาจาก ล้อแมคโครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงูมาเอารถหนีก่อนเร็ว เฮ้ยเสียงมันเงียบไปแล้วอ่ะ
Skip to my Lou, my darling.